สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครูก็จะมาอัดคลิปนะครับ แก้ไขนะครับใบงาน 1.3 นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ ไม่ใช่ว่าลอกอย่างเดียวเนาะยังหัดสังเกตนะครับ ว่ามีการคิดมีการคำนวณตามนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ เป็นข้อดีนะครับ แต่มันก็ต้องมีผิดกันบ้างเนาะแต่ก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันดูนะครับ แล้วก็คิดตามอย่างเงี้ยนะครับ ถูกแล้วนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็จะมาอัดคลิปแก้ไขให้อย่างนี้นะครับ ตลอดนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อเช้าก็ค่อนข้างรีบเนาะครูอัดให้มาเช้าเลย แล้วก็วันนี้ติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่โรงเรียนนะครับ ก็เพิ่งได้กลับมานะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับเป็น 25 ส่วน 10 กับ 35 ส่วน 14 นะครับ ครูจะให้ดูอีกหนึ่งวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือวิธีการเขาเรียกว่าตัดทอนนะครับ ให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะจาก 25 ส่วน 10 นะครับ 25 ส่วน 10 เราสามารถเอาแม่ 5 ตัดได้เลยนะครับ การตัดทอนคือการหารนะครับ หารออกนะครับ ทั้งเศษและส่วนนะครับ ต้องหารได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ อย่างข้อนี้ใช้แม่ 5 หารได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ 5 5 25 นะครับ 5 2 10 นะครับ กลายเป็นเศษ 5 ส่วน 2 นะครับ 35 ส่วน 14 เนาะนะครับ เอาแม่ 7 นะครับ แม่ 7 หารลงตัวนะครับ 7 2 14 นะครับ 7 5 35 นะครับ กลายเป็นเศษ 5 ส่วน 2 เท่ากันนะครับ อย่างข้อนี้นะ จริงๆ แล้วพอเราตัดทอนเศษเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเห็นได้ชัดเลยว่า ทั้ง 2 ตัวนั้นมีค่าเท่ากันนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้แล้วก็สรุปเลยว่า เศษ 25 นะครับ ส่วน 10 นะครับ เท่ากับเศษ 35 นะครับ ส่วน 14 นะครับ โอเค แต่ว่าครูจะสอนอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการ หาคอรนอนะครับเนาะโอเคนะครับจะได้เป็นตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาคอรนอเราก็เลยบอกว่านำนะครับ 10 กับ 14 นะครับ หาคอรนอนะครับ หาคอรนอนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ากระดานเขียนค่อนข้างจะเขียนยากนิดนึงนะครับ เพราะลายมือก็ จะเป็นตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรบกวนนะครับทุกคนนะครับที่ดูคลิปนะครับ ก็ให้ฟังไปด้วยนะครับ แล้วก็เขียนไปด้วยนะครับ ก็จะได้ ทบทวนนะครับ แล้วก็ เช็คความเข้าใจของตัวเองด้วยนะครับ โอเค เราก็จัดการนำ10 กับ 14 นะครับ ตั้งหารสั้นให้เรียบร้อยนะครับ แม่ 2 เลยครับ เพราะว่าเป็นเลขคู่ทั้ง 2 ตัว 2 5 10 2 7 10 4 นะครับ จะได้นะครับคอรนอนะครับ คอรนอก็คือนะครับ2คูณ5ลบแป๊บหนึ่งนะฮะ 2คูณ5นะครับ คูณ7นะครับ2 5 10 70เป็น70นะครับคอรนอเป็น70เท่าเดิมนะครับ แต่เมื่อเช้านี้ตัวนี้เนาะ เกิดการคูณผิดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าครูไม่ได้ตั้งคูณนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับ เพราะนั้น เราก็หา10ให้เจอนะครับ นี่2 5 10เพราะนั้นเหลือคูณกับ7นะครับ คูณกับ7นะครับ25คูณ7นะครับ ก็ได้ทั้งหมด175นะครับ175นะครับ ส่วน70เดี๋ยวลบแก้ไขให้นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะได้เห็นชัดๆเนาะ เห็นชัดๆ ส่วน 70 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น 35 นะครับ ส่วน 14 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือคูณกับ เท่าไหร่ คูณกับ5นะครับ คูณกับ5นะครับ หา 14 ให้เจอนะครับ คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคูณ5นะครับ ทั้งเศษและส่วนนะครับ จะได้ ด้านบนได้ 175 นะครับ ด้านล่างไม่ต้องคิดนะครับ 70 เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับ ค่าที่เราคิดออกมานั้นนะครับ ส่วนเท่ากันละนะครับ แต่เศษนี่ ก็เท่ากันเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เราคิดวิธีนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่านะครับ 25 นะครับ ส่วน 10 นะครับ เท่ากับ 35 ส่วน 14 นั่นเอง โอเคนะครับ ก็ครูก็อัดแก้ไขให้นะครับสำหรับ ข้อ 6 นะครับ ใบงาน 1.3 นะครับ โอเคนะครับ ก็ดีแล้วนะครับที่ทุกคนช่วยกันดูนะครับ ก็ จะได้แก้ไขนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่มีคอมเมนต์ ว่าผิดว่าถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าครูก็จะได้รู้ด้วยว่า คนที่ดูหรือนักเรียนที่ดูนั้นนะครับ มีการคิดตามนะครับ ไม่ใช่ลอกอย่างเดียวนะครับ ก็โอเคครับ ก็อย่างทุกครั้งที่ฝากกันไว้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เป็นความรู้นะครับ เพิ่มเติมนะครับให้นักเรียนนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้ให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ ไม่มากก็น้อย โอเคครับ